เวลาเราจอดรถนะคะ ต่อให้เราหมุนตัวก้าน ก้านตัวนี้ไปนะ ก้านปิดไปแล้วก็ตาม มันก็ยังมีไฟ daylight อยู่เห็นไหมคะ ดังนั้นเวลาเราสตาร์ทรถเราอยากจะปิดไฟ daylight เพื่อให้มันดับทั้งหมดเนี่ย ให้เราเลื่อนไปตรงกลางก่อนนะคะ สังเกตว่ามันมี auto dome มันคือด้านบนนะ คนละอันกันหลายคนสับสนนะคะ อันนี้ถ้าไฟด้านหน้าจะต้องไปตั้งที่ setting นะคะ แล้วกดคำว่า daytime running light ออก อ่ะเดี๋ยวดูข้างหน้านี้นะ เห็นยังคะ ดับละ นี่คือ daytime running light แต่ส่วนหน้าจอใหญ่นะคะ ตอนนี้เวอร์ชันเก่านะคะ ยังสามารถปิดได้แค่หน้าจอเดียว ไม่สามารถปิดหน้าจอนี้ได้นะคะ ในกรณีที่เราสตาร์ทเครื่องหรือว่านอนในรถ ปิดหน้าจอด้วยปุ่มนี้ค่ะ หรือสั่งสั่งจากเสียงก็ได้นะ นี่ก็คือดับทั้งหมดละ เหลือแต่หน้าจอนี้ ถ้าอยากจะให้มันดับ ผ้าคลุมอย่างเดียวจ้ะ